ฝรั่งกิมจูสวนเราครับผม ดูครับลูกใหญ่มากครับ เด่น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  ฝรั่งกิมจูรายงานตัว โอ้โหสวยมาก หวานกรอบอร่อยครับ เพื่อนๆชิมได้นะครับ พร้อมจำหน่ายนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้กับเก็บฝรั่งครับ เก็บฝรั่งกิมจูครับ สวนพลแสนสุขสองนะครับ ด้วยคุณแม่ลำไยครับผม มาดูลูกฝรั่งหน่อยคุณแม่ ดูลูกฝรั่งหน่อย ลูกถือไปเมื่อกี้แหละครับ ดูลูกฝรั่งออกจากถุงหน่อยครับ
เดี๋ยวสองมือกัน
อันนี้นะครับ เพื่อนๆฝรั่งกิมจูสวนพลแสนสุขเรานะครับ คุณแม่ดูกล้องด้วยนี่เอา อ่า นี่ครับผม
กรอบๆอร่อยจ้า
กรอบๆอ่าฟันไม่ดีก็กินได้นะครับ <laughs> โอเคครับกรอบมากเลยครับ ตอนนี้ก็ทยอยเก็บครับเพื่อนๆ ก็ห่อ มาแล้วประมาณสามสิบ สามสิบห้าวันครับนับจากวันที่ห่อครับ เดือนหนึ่งพอดีครับ เดือนกับห้าวัน ตัวช่วยสองคนมาเร็วมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย บอกให้มาเก็บฝรั่งช่วยไปเล่นน้ำเฉย ลูกชายลูกสาวครับ งานสบายๆครับสำหรับวัยเกษียณครับผม วันนี้ลองเก็บไปรอบแรกครับแต่ว่า มีคนสั่งครับก็เลย มาเก็บไปอีกรอบสองครับ อันนี้ยังยังไม่แก่เต็มที่เท่าไหร่ครับ นี่ครับผม <laughs> มาเก็บช่วยแม่ลำไยได้นะครับ ทำไมตัวนี้สุกบ่ นั่นนะ อุดมสมบูรณ์ด้วยธัญญาหารของเรานะครับ กินแล้วก็ขายได้ครับแบ่งปัน ญาติพี่น้องครับ ถุงขูดนี้ก็ดีนะครับเพื่อนๆนี่คือผลผลิตนะครับเราไม่ต้องไปอะไรมากมายสำหรับห่อครับ ถุงใบเดียวเสร็จเลยครับผม แต่ก่อนเราก็เอาพวกกระดาษทึบนะครับกระดาษ สีน้ำตาลนะครับตอนนี้ เราเลือกเป็นถุงห่อ ขุ่นนะครับผม ลูกก็สวยครับ สีสวยเหมือนกันครับ เพื่อนๆดูสิครับ ลูกใหญ่มากครับผม ตอนนี้ที่ขายอยู่หน้าบ้านนะครับ ไปให้แม่บ้านขายโลละสี่สิบครับ แม่ว่าถูกมากอร่อยมากนะครับผม ปลอดสารคุณภาพครับ เราก็เก็บขายในบ้านเรานี่แหละครับ วันละร้อยสองร้อยเท่ากับตอนเช้าสำหรับฝรั่งครับ หลังจากนั้นก็มีพวก กล้วยบ้างนะครับ แล้วก็หน่อไม้กิมซุงนะครับ ในสวนพลแสนสุขนะครับ ส่วนสระนะครับก็มีปลาปลาตะเพียนนะครับ ผมก็ใช้เบ็ด ตกเอาครับ เพื่อนๆหรือพี่น้องที่อยู่ในบ้านหิวหรืออยากได้นะครับ ก็ สั่งได้โลละสี่สิบหรือหกสิบบาทครับ ดูต้นนี้ครับเพื่อนๆ เยอะมากเลยครับ ต้นเล็กๆนี่ที่ผมพูดนะครับ อ่าไม่อยากรังแกเขามากเท่าไหร่ครับผม กลัว กิ่งเขาฉีกครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ให้กำลังใจคน ที่คิดอยากจะปลูกฝรั่งกิมจูนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้กิ่งพันธุ์ก็ ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สามเจ็ดสามเก้าสองห้า
เยอะแยะค่ะเยอะแยะ
สอง ครับผม ตุ้ยนะครับผม ครับสวัสดีครับ
ฝรั่งไปขายค่ะ ฝรั่ง
โอ้ สิบห้าโลได้นะครับ อ่า